สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เริ่มต้นนะคะเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะด้วยเครื่องบินนะคะแต่จะบอกเล่าประสบการณ์ในการเดินทางนะคะมีใครเดินทางด้วยเครื่องแล้วไปไม่ทันเครื่องบ้างคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวนะคะ ว่าการเดินทางเราต้องเผื่อเวลานะคะถ้าเราจะนั่งเครื่องนะคะเราต้องเผื่อเวลาประมาณชั่วโมงนึงนะคะ ดิฉันก็มีประสบการณ์ว่าเดินทางไม่ทันนะคะตกเครื่องค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะ เราก็ให้ดูนะคะบรรยากาศบนเครื่องนะคะว่าก่อนที่เราจะลงนะคะจากที่เราบินเดินทางมาเราก็ดูบรรยากาศ ด้านบนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อากาศปลอดโปร่งมากนะคะบรรยากาศดีมากๆนะคะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะบรรยากาศด้านล่างก็สวยงามทีเดียวค่ะ ดิฉันก็มีโอกาสได้ถ่ายนะคะเหมือนกับแมปหรือแผนที่ประเทศไทยเลยค่ะ ความสวยงามนะคะเวลาเราอยู่ด้านบนนะคะจะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะนี่ก็เป็นแม่น้ำนะคะซึ่งนะคะ บรรยากาศด้านบนเนี่ยถ้าเราอยู่ในช่วงระดับที่จะลงสู่พื้นดินนะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศด้านล่างนะคะสวยงามค่ะ การเดินทางนะคะการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยจะใช้อาศัยการเดินทางโดยการบินนะคะก็คือขึ้นมาบินด้านบนแล้วก็นะคะการเดินทางก็อยู่ที่ ภูมิอากาศค่ะ ความปลอดภัยต่างๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะเราก็ให้ดูวิวทะเลนะคะสวยๆงามๆนะคะทะเลต่างจังหวัดเนี่ยเวลาอากาศปลอดโปร่งนะคะท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศดีมากๆนะคะแต่ว่าบริเวณริมชายหาดเนี่ยนะคะจะมีที่เขากั้นเขื่อนนะคะแล้วก็เป็นทางเดินนะคะให้เราเดินแล้วก็สามารถที่จะจูงสุนัขของเรานะคะ วิ่งเล่นได้นะคะบรรยากาศรอบๆทะเลเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีผู้คนนะคะก็มาท่องเที่ยวกันนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศแจ่มใส อากาศดีนะคะตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะขายของด้วยนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะมีงานขายของก็คือมีถนนคนเดินด้วยค่ะเราให้ดูนะคะว่าตรงนี้นะคะเป็นหาดอะไรคะ เป็นหาดมหาราชนะคะ เราก็เดินทางท่องเที่ยวนะคะหลังจากที่เราทำบุญเสร็จเราก็มาเที่ยวหาดแล้วก็ระหว่างทางนะคะก็จะผ่านสะพานที่เรียกว่า สะพานติณสูรานนท์นะคะ หรือสะพานข้ามเกาะยอนั่นเองนะคะ เราก็เดินทางด้วยเส้นทางนี้นะคะ เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ เราจะมุ่งหน้านะคะ ไปเล่นสงกรานต์ที่หาดใหญ่กันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสเข้าไปถึงในตัวเมืองหาดใหญ่ ซึ่งผู้คนเยอะมากๆนะคะ ดิฉันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าดิฉันจะเดินทางไปถึง แล้วก็เดินทางไปร่วมสนุกสงกรานต์กับชาวหาดใหญ่ได้ไหมนะคะ เพราะว่าระยะทางที่เราเดินทางไปนะคะ ตอนเดินทางเนี่ยก็ระยะทางก็ปลอดโปร่งนะคะ ถนนก็รถไม่ติดนะคะ เดินทางด้วยความสะดวกสบายนะคะ ก็เดินทางเข้าไปในตัวเมืองหาดใหญ่ก็พอใช้เวลาพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเข้าไปในตัวเมืองหาดใหญ่แล้วนะคะ เราก็ไปตระเวนดูนะคะว่าเราจะสามารถเข้าไป ในตัวเมืองหาดใหญ่ได้ไหมนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางที่สิ้นสุดของสะพานติณสูรานนท์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวน ป่าเปรมนะคะ หรือว่าสวนสาธารณะ ของป่าเปรมนั่นเองนะคะ เราเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยชื่อดังแล้วนะคะ เรามาถึงวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งเป็นมหาลัยที่ดังที่สุดในภาคใต้นะคะ เป็นมหาลัยที่นักศึกษานะคะ นิยมมาเรียนกันที่นี่ เรียกสั้นๆว่ามอ.หาดใหญ่นะคะ ใครๆก็ ต้องการที่จะมุ่งหน้ามาเรียนกันที่นี่นะคะ มีหลายคณะนะคะ คณะแพทยศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะอะไรต่างๆนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เราเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวไปนะคะ พร้อมกับดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ ทุกที่ ที่เราเดินทางนะคะ มีความหมายทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเราได้ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ใครที่ กลับไปบ้านนะคะ ไป เล่นสนุกนะคะ ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าไปทำบุญในวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีความสุขกายสบายใจนะคะ ได้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ได้ขอพรจากผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเราที่จะมาเริ่มต้นใหม่ในวันทำงานในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เราก็มีโอกาสนะคะ ได้ขึ้นไป ไหว้พระที่วัดพระโคะด้วยนะคะ วัดพระโคะก็คือ วัดของหลวงพ่อทวดนะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปสักการะท่าน แล้วก็ไปซื้อของตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ได้ทำบุญเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ เพื่อให้เรานะคะมีกำลังแรงใจนะคะที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไปนะคะ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จนะคะ เราก็แวะนะคะ แวะที่เป็นหาดต่างๆนะคะ ก็แวะเวียนเพื่อจะเติมนะคะกำลังใจแล้วก็เติมความสดใสให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เราก็มีความสุขกันนะคะในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะ แต่ละคนนะคะก็เดินทางกันไปหลายๆวันทีเดียวนะคะ วันนี้บางท่านก็อาจจะกลับมาแล้ว หรือบางท่านก็อยู่ระหว่างการเดินทาง หรือว่าบางท่านนะคะอาจจะกลับตอนเย็นๆ อาจจะนั่งรถหรือว่าขับรถมาหรือว่านั่งเครื่องนั่งรถไฟก็แล้วแต่นะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะกลับพรุ่งนี้เช้านะคะ มาถึงก็ทำงานได้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ ปีนี้เทศกาลสงกรานต์นะคะ ประเทศไทยของเราก็จัดเทศกาลสงกรานต์กันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่น แล้วก็หาดใหญ่นะคะ จัดกันคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ ในกรุงเทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสาร ถนนสีลมนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หาดใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ซึ่ง ได้เดินทางมาจาก มาเลเซียนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ในหาดใหญ่รู้สึกจะจัดสงกรานต์ กันประมาณสัก2วัน3วันนะคะ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเข้ามาเล่นสงกรานต์เยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ ในหาดใหญ่เนี่ยเล่น ถนนสาย1สาย2สาย3นะคะ แถวนั้นน่ะนะคะ เล่นกันสุดๆทีเดียวเลยค่ะ เสียดายนะคะ เข้าไปไม่ถึงก็เลยไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ในตัวหาดใหญ่นะคะ เราก็มีโอกาสมาเที่ยวน้ำตกนะคะ ในตัวจังหวัดนะคะ ก็มาเที่ยว กับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแล้วกันนะคะ น้ำตกแห่งนี้นะคะ ก็ถึงแม้จะเป็นหน้าแล้งนะคะ แต่ว่าน้ำตกแห่งนี้ก็มีน้ำให้เล่นนะคะ เราเอาลูกหมามาด้วยนะคะ ให้ลูกหมาได้มาเที่ยวน้ำตกด้วย แล้วก็มาเล่นด้วยนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องแสนรู้น่ารักนะคะ ดูสิคะผู้คนมาเล่นน้ำกันนะคะ น้ำตกแห่งนี้นะคะ จะชื่อว่าน้ำตกโตนเตะนะคะ ซึ่ง อยู่ไปทางอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะ ก็แต่ละคนแต่ละ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เป็นอุทยานที่เป็นธรรมชาตินะคะ เขาก็เก็บค่าบริการค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปใช้บริการก็จะเก็บหัวละ 20 บาทนะคะ ใครไปก็สามารถนำอาหารนะคะ ไปรับประทานนะคะนำเสื่อนำขนมนมเนยนะคะ ไปรับประทานได้บริเวณน้ำตกนะคะ แล้วก็ลงเล่นน้ำนะคะ น้ำตกเนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ อากาศดีมากอยู่กับธรรมชาติ สูดธรรมชาติให้เต็มที่เลยค่ะ สูดบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ให้เต็มที่เลย แล้วก็ลงเล่นน้ำแช่น้ำได้ทั้งวันเลยนะคะ ดิฉันก็ลงเล่นน้ำนะคะ ไปแช่น้ำอยู่สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ขึ้นมานะคะ ก็รับประทานอาหารเหนื่อยนะคะ เล่นน้ำเหนื่อยๆ มารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ